ใจนะครับส่วนที่นี่ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด ก็จัดกำลังพลชุดช่างนะครับร่วมกับกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและยังมีรอดอจิตอาสาด้วยครับแล้วก็มีน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคน่านนะครับ คืออย่างที่ทราบกันว่าที่น่านเนี่ยน้ำท่วมเยอะเลยเสียหายกันเยอะนะครับเขาก็จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนฟิกเอตจิตอาสานะครับอยู่ที่บริเวณวัดท่าช้างอำเภอเมืองน่านนะครับให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับ
ใช่ค่ะ
นำสิ่งของเครื่องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะฮะเครื่องซักผ้าทีวีเครื่องตัดหญ้าเครื่องมือทางการเกษตร
ค่ะ
คือถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่ถูกน้ำท่วมแล้วเสียเนี่ยนะฮะเอามาที่นี่เลย
ค่ะ
จิตอาสาน้องๆนักศึกษาเทคนิคเนี่ยเขาซ่อมให้ฟรีนะครับเออ
ค่ะ ซ่อมได้นะคะเหมือนเพลงพี่เบิร์ด
ซ่อมได้ เออโอ้โหรู้ไวเลย เออนี่เอามาซ่อมให้ฮะ
<laughs> ค่ะ
ซ่อมให้ฟรีก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะครับ